สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้นะครับน้องมีพระสมเด็จแปดเหลี่ยมนะครับนะอ่ารุ่นหัวใจสุริยันนะครับนะนี่ฮะหัวใจสุริยันสมปรารถนาเป็นพระของพระอาจารย์สุริยันนะครับวันนี้ก็มีมาอัปเดตให้พี่นะครับนะบางอ่าของพระอาจารย์สุริยันก็จะมีสี่พิมพ์นะครับจะมีอ่าเสือนะครับ มัจฉานุปานะครับแล้วก็มีพญานาคและก็หนุมานนะครับนะเดี๋ยวจะมารับชมมาพร้อมกันพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถปิดไปได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะรายการ ที่หนึ่งฮะนี่ รายการที่หนึ่งครับรายการนี้เป็นเนื้อไม้มงคลนะครับด้านหลังเป็นลายมือจากหลวงปู่นะครับเลขคนเบอร์นะฮะสองสองนะครับสองสองหกหรือเปล่านะนี่ นี่ฮะสวยๆเลยรายการนี้ครับนะ ติดตะกรุดหนึ่งดอกไม้มงคลนะครับ รายการนี้นะครับผมขอที่สามร้อยบาทนะครับพี่ชายรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการนี้นะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่นะครับด้านหลังนะครับรายการนี้เป็นเนื้อลายก้นหอยนะครับจีวรหลังนะครับแล้วก็ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์สี่แปดหกนะฮะด้านหลังเป็นพิมพ์หลวงปู่นะฮะองค์นี้ตะกรุดทองคำนะครับนะองค์นี้ผมขอห้าร้อยห้าสิบบาทนะพิเศษนะพิเศษให้นะครับ อี พี นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สอง รายการที่สามครับเลขคนเบอร์สี่หกแปดนะครับนะด้านหลังนี้รายการนี้พิมพ์หลวงปู่นะครับนะหน้าพญานาคนะครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานคุกว่านแดงร้อยแปดนะฮะพุทธคุณตะกรุดเงินแท้สามดอกพี่ตรงนี้ นี่ฮะพิมพ์หลวงปู่ด้านหลังนะครับองค์นี้ต้องขอที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับนี่รายการนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์พี่ชายนะครับรายการนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์เลขคนเบอร์สี่ห้าแปดนะครับนี่องค์นี้หลังเต็มองค์นะ นี่ฮะ รายการนี้น่าจะเป็นเนื้อผงน้ำมันหรือเปล่าพี่นี่ฮะ สวยมากนะสวยจริงนะองค์นี้นะครับขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับตะกรุดล้อมนะครับตะกรุดล้อมนะครับรายการที่สี่นะครับสามร้อยบาท พิมพ์พยันอ่าพิมพ์หันทุกหมานนะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้ารายการนี้นะครับเป็นเนื้อสายลุ้งนะฮะมหาเทพตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกนะครับรายการนี้เป็นเสือนะครับด้านหลังจะเป็นยันนะครับยันหัวใจสุริยันนะครับนี่ รายการนี้นะครับผมขอห้าร้อยบาทพอพี่สำหรับรายการที่ห้านะครับ รายการที่หกครับมาลุยกันต่อกับรายการนี้ตะกรุดเงินนะครับสองดอกนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนะครับนะเนื้อลายสายลุ้งนะครับตะกรุดเงินสองดอกนะครับซ้ายกับขวาพิมพ์เสือนะครับด้านหลังเป็นยันหัวใจสุริยันนะครับ รายการที่หกเลขคนเบอร์สี่ศูนย์เก้านะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับสำหรับรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดครับตะกรุดเงินแท้สามดอกเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์ครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำใบลานนะครับคุกว่านร้อยแปดผงพุทธคุณตะกรุดเงินแท้สามดอกฮะ นี่ฮะด้านหลังลายมือหลวงปู่นะพี่นะรายการนี้นะครับตะกรุดเงินแท้สามดอกขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่เจ็ดครับนี่ฮะ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดนะฮะนี่ฮะ รายการที่แปดสวยไม่แพ้กันครับพี่ชายสำหรับรายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานร้อยแปดนะครับโรยจีวรเกศาโรยพลอยเสกโรยผงงาช้างฮะ และก็ลงรักปิดทองด้านหลังครับนะเลขคนเบอร์สามสองหกฮะ รายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับนะรายการนี้เป็นพิมพ์หลวงปู่นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าครับนะมาเป็นเนื้อสายลุ้งนะครับพิมพ์เสือนะครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้สองดอกด้านหลังเป็นยันหัวใจหนุมานหัวใจสุริยันครับเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าสี่ฮะ รายการนี้รายการที่เอ่อ รายการที่เก้าครับนะขอสองร้อยแปดสิบบาทขอลองสองร้อยแปดสิบบาทกับยาตะกรุดเงินนะครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เป็นพิมพ์หลวงปู่ครึ่งองค์ครับเลขคนเบอร์สองแปดสองหาเงินหามทองครับเนื้อดำใบลานว่านร้อยแปดนะครับโรยจีวรโรยเกศาโรยพลอยเสกโรยผงงาช้างลงรักปิดทองด้านหลังครับรายการนี้นะครับนะขอพี่ๆนะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับพิมพ์ครึ่งองค์หลวงปู่นะครับนี่ฮะสำหรับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับมาเป็นตะกรุดทองคำพี่เลขคนเบอร์หนึ่งหกหนึ่งหามเงินหามทองเนื้อสายลุงมหาเทพตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกครับนี่ ตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองมาเป็นหัวใจสุริยันนะครับพิมพ์ด้านหลังเลขคนเบอร์หนึ่งสองศูนย์รายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรเรืองแสงติดจีวรติดเกสาหลวงปู่ฮะ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะฮะรายการที่สิบสองแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสองต่อมารายการที่สิบสามเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกนะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกครับรายการนี้นะครับนะโรยว่านนะครับโรยว่านและตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเงินทองหน้าครับรายการนี้ด้านหลังเป็นพิมพ์หัวใจสุริยันครับขอสองร้อยสี่สิบบาทครับรายการที่สิบสามขอสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นพิมพ์อ่าเป็นรอยจานนะครับนะเป็นปู่เขียนยันด้านหลังให้นะครับเป็นเลขคนเบอร์สี่หกหกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงมหาเทพตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกองค์นี้ผมขอห้าร้อยพอพี่องค์นี้สวยๆผมขอห้าร้อยบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะเป็นรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้ารายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับกับรายการเลขค้นเบอร์เลขสี่ห้าศูนย์นะครับรายการที่สิบห้ารายการนี้ครับเป็นเนื้อสายลุงมหาเทพตะกรุดทองคำแท้นี่ครับ นี่ฮะ รายการนี้พิมพ์พญานาคครับนี่ฮะ โอ้โหเลขค้นเบอร์สี่ห้าศูนย์ครับรายการนี้รายการที่สิบห้า ห้า ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายพิมพ์หลวงปู่นะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบหกรายการนี้ปัดทองด้วยด้านหลังปิดแผ่นทองพิมพ์หลวงปู่ครึ่งองค์เลขคนเบอร์สองห้าเก้าครับ สำหรับรายการนี้ครับเป็นเนื้อสายลุ้งนะครับองค์ขาวเกสรปิดทองนะครับปิดทองและก็กรุดเงินแท้หนึ่งดอกรายการนี้ผมแบ่งปันให้พิเศษนะฮะสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสองนะครับตะกรุดล้อมหกดอกครับพี่ชายสวยๆเลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลว่านร้อยแปดคุกผงมวลสารพระธาตุพนมนะครับพระธาตุพระธาตุนาดูนโทษทีพี่นะครับพระธาตุนาดูนนะครับตะกรุดทองทิพย์หกดอกครับรายการนี้นะฮะเอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายพร้อมจะส่งฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปพี่เป็นรายการที่สิบแปดรายการที่แปดเป็นพิมพ์หลวงปู่เต็มองค์ครับนะเลขคนเบอร์สองศูนย์สองนะ นี่ฮะหามเงินหามทองพี่ชายปิดทองฮะนี่ด้านหน้านะฮะหน้าพิมพ์สายลุงตะกรุดเงินแท้องค์นี้นะมีหลวงปู่ด้านหลังนะครับขอสามร้อยบาทพอผมพิเศษให้พี่ชายนะฮะสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สิบแปดครับ ต่อมาครับรายการสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นงานเรียบมาจากวัดนะเป็นงานเรียบมาจากวัดนะครับนะนี่ฮะ มีครบพิมพ์เลยนะครับมีครบพิมพ์เลยนะครับรายการนี้ก็จะมีไม้มงคลด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกนะครับพิมพ์นี้เลยนะครับรายการนี้เป็นพิมพ์ นะฮะพิมพ์ปลานะครับมัจฉาหรือเปล่านะครับเลขคนเบอร์สี่สองสองครับนะครับมวลสารนี้ก็จะเป็นเนื้อดำใบลานทุกองค์นะครับเนื้อดำใบลานทุกองค์นะครับจะแช่น้ำมันว่านมหาเศรษฐีนะครับแล้วด้านหลังนะครับที่มีมวลสารนะครับเป็นไม้ศาลานะครับเป็นไม้ศาลาของปู่คำพันธ์นะครับนะ นี่ฮะรายการนี้นะครับก็เป็นรายการนะฮะที่สิบเก้านะครับสิบเก้าเลขคนเบอร์สี่ทั้งสองหลังพิมพ์อ่าอ่าจานมือหลวงปู่นะครับหลังพิมพ์จานมือหลวงปู่หน้าเป็นปลานะครับรายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเสือนะครับนะรายการที่พิมพ์เสือด้านหลังเป็นอ่ายานหัวใจอ่าสุริยันนะครับนะนี่ฮะองค์นี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่คู่นี้ผมให้หกร้อย ยกคู่คู่นี้ผมให้ที่หกร้อยบาทนะครับสำหรับรายการที่สิบเก้า ยี่สิบต่อมาละยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นพิมพ์หนุมานแต่รายการนี้เป็นหลวงปู่นะครับเป็นอ่ามีด้านหลังเป็นหลวงปู่จะมีราคากว่านะครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะครับรายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาท องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทพร้อมของแถมฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับด้านหลังนี่ฮะเลขคนเบอร์สองห้าสองครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานว่านร้อยแปดนะฮะโรยจีวรโรยเกศาโรยพลอยเสกโรยผงงาช้างครับนะปิดทองด้านหลังครับรายการยี่สิบสองรายการนี้ผมขอสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่นะสำหรับการยี่สิบสองครับ ต่อมารายการยี่สิบสามรายการที่พิมพ์เสือด้านหลังเป็นหัวใจหัวใจสุริยันเลขคนเบอร์สองสี่สามฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงมหาเทพตะกรุดทองคำแท้ครับนะองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่สำหรับรายการยี่สิบสามขอห้าร้อยบาทพี่สวยๆเลยนะครับใครจะเลี่ยมกันน้ำนะฮะแปดสิบบาทเท่านั้นพี่นะเลี่ยมวันเดียวพี่พรุ่งนี้จะส่งได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อดำบาลานคุกว่านร้อยแปดนะครับผงพุทธคุณตะกรุดเงินแท้นะครับสามดอกครับพี่ชายนี่เลขคนเบอร์ห้าสามครับนะรายการที่ยี่สิบสี่ครับเอาไปพี่ชายผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับสามร้อยบาทพอพี่ตะกรุดสามดอกนะเอาไปสอง สอง สอง สองแปดนะสองแปดไปผมจัดให้ครับรายการยี่สิบสี่ต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการนี้นะครับนะติดจีวรหลวงปู่ด้านหลังเป็นพิมพ์หลวงปู่ครึ่งองค์ฮะเอ้ยเต็มองค์นะพี่นะเลขคนเบอร์สามหนึ่งแปดครับเลขคนเบอร์สามหนึ่งแปดรายการนี้เป็นลายก้นหอยนะครับจีวรหลังตะกรุดทองคำหนึ่งดอกโอ้โหนะสวยจัดจ้านพี่ชายองค์นี้นะขอห้าร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยห้าสิบบาทยังไงก็ทั่วพี่ชายสำหรับรายการยี่สิบห้าครับ ต่อมารายการที่หกนะครับพิมพ์หลวงปู่ครึ่งองค์พี่ชายเลขคนเบอร์สองเจ็ดสองฮะสองเจ็ดสองหามเงินหามทองครับพี่ชายนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งตะกรุดเงินแท้สองดอกครับพี่ชายรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทพอนะครับสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่ยี่สิบ หกครับนะวันนี้ก็มีมายี่สิบหกรายการให้พี่ชายได้เลือกชมกันนะครับนะสวยทุกองค์สวยทุกรายการชอบถูกใจรายการไหนนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านมีเก็บเงินปลายทางนะครับยังไงวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ